เบลล่าวิลชวิณ เปิดภาพเบื้องหลังเสิร์ฟซีนสุดหวานวันวาเลนไทน์จากงานแต่งเพื่อนของวิลชวิณ หวานทุกช็อต หลังจากที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันดังๆเลยล่ะค่ะ เมื่อค่ำคืนวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เมื่ออินสตาแกรมของวิล ชวิณ เจียรวนนท์นักธุรกิจทายาทแสนล้านเครือซีพีแฟนหนุ่มสุดหล่อของนางเอกสาวเบลล่าราณี ได้ลงภาพคู่เป็นเฟรมจากตู้สติกเกอร์ ถ่ายกันเองก็น่ารักเป็นกันเองและก็เป็นธรรมชาติที่สุดเลยล่ะค่ะ ภาพคู่ที่แฟนๆ ต่างเขินกับซีนโอบกอดของวิลชวิณทำเอาหลายคนนั้นอยากเป็นเบลล่าไปเลยค่ะ เปิดภาพเบื้องหลังของซีนหวานดังกล่าวจากงานแต่งของเพื่อนวิลชวิณนั่นเอง ที่เจ้าตัวนั้นได้ควงแฟนสาวเบลล่าไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วย ภาพเบื้องหน้าว่าหวานแล้วภาพเบื้องหลังยิ่งหวานกว่าค่ะ เพราะวิลนั้นเคียงข้างดูแลเบลล่าไม่ห่างจริงๆ แบบนี้ตำแหน่งว่าที่สะใภ้แสนล้านแห่งบ้านเจียรวนนท์เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ